พระคุณของครูเป็นหนึ่งในพระคุณที่ยิ่งใหญ่ที่พวกเราทุกคนระลึกถึง เพราะนับตั้งแต่เราเริ่มเข้ารับการศึกษาตั้งแต่วัยเด็ก ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับเราก็คือครูนั่นเอง แม้จะต้องฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคสักปานใด จุดหมายสูงสุดของครูคือการส่งลูกศิษย์ให้ถึงฝั่งฝัน และเป็นคนดีเป็นที่ยอมรับของสังคมและประเทศชาติต่อไป วันครูมีจุดเริ่มต้นมาจากการเรียกร้องของครูจำนวนมากที่พยายามจะชี้ให้เห็นความสำคัญของครูและอาชีพครูในฐานะที่เป็นผู้เสียสละประกอบคุณงามความดีเพื่อประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นอันมาก จึงควรจะมีวันแห่งการรำลึกถึงความสำคัญของครูให้ครูได้บำเพ็ญกุศลและทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ต่อครูและการศึกษาของชาติ จากการเรียกร้องของครูดังกล่าวคณะกรรมการอำนวยการ khurusapha ได้กำหนดให้วันที่ สิบหก มกราคม ซึ่งเป็นวันประกาศพระราชบัญญัติครู พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ในราชกิจจานุเบกษา เป็นวันครู การจัดงานวันครูปีแรกจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อย เป็นต้นมา และดอกไม้ประจำวันครู คือ ดอกกล้วยไม้ โดยพิจารณาเห็นว่าธรรมชาติของดอกกล้วยไม้มีลักษณะคล้ายคลึงกับงานจัดการศึกษาและสภาพชีวิตของครู ดังคำกลอนของหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ปูชนียบุคคลแห่งวงการศึกษาไทยที่ว่า กล้วยไม้มีดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปเช่นนั้น แต่ดอกออกคราวไรงามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้น เสร็จแล้วแสนงาม ที่สื่อถึงความหมายของความเป็นครูได้อย่างไพเราะและสะท้อนความหมายได้อย่างลงตัว การที่ดอกกล้วยไม้จะผลิดอกให้เราได้ชมกันต้องใช้เวลาในการดูแลเอาใจใส่ เช่นเดียวกับครูแต่ละคนที่ใช้เวลาอันยาวนานในการพร่ำสอนลูกศิษย์นั่นเอง สิบหก มกราคมของทุกปี รัฐบาลได้ประกาศให้เป็นวันครู เพื่อน้อมระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประกอบพิธีระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์เพื่อส่งเสริมสามัคคีธรรมระหว่างครู และความเข้าใจอันดีระหว่างครูกับประชาชน และเพื่อส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่ประกอบคุณงามความดี หรือทำคุณประโยชน์ต่อวงการศึกษาให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน และเป็นแบบอย่างให้เยาวชนรุ่นหลังได้ยึดถือปฏิบัติตาม ปัจจุบันได้กำหนดให้จัดงานวันครูพร้อมกันทั่วประเทศ สำหรับส่วนกลางจัดที่หอประชุม khurusapha โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี พร้อมได้มอบคำขวัญวันครู และสารวันครูเป็นประจำทุกปี ในส่วนภูมิภาคจัดงานณสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครและสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดทุกแห่ง กิจกรรมวันครูของทุกปีมีดังนี้ กิจกรรมประกอบพิธีระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ ประกอบด้วยพิธีทำบุญตักบาตร พิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศให้แก่ครูผู้วายชน พิธีบูชาบูรพาจารย์ และระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ และพิธีคารวะครูอาวุโส โดยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคารวะครูอาวุโส กิจกรรมส่งเสริมสามัคคีธรรมระหว่างครูและความเข้าใจอันดีระหว่างครูกับประชาชน โดยจัดให้มีการประกวดสปอตวิทยุและโทรทัศน์วันครู จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์ความรู้เพื่อการพัฒนาการศึกษาและพัฒนาวิชาชีพในรูปแบบของการเสวนา อภิปราย หรือบรรยายเป็นต้น รวมถึงการจัดนิทรรศการแสดงผลงานของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษากิจกรรมส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่ประกอบคุณงามความดีหรือทำคุณประโยชน์ต่อวงการศึกษาให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนและเป็นแบบอย่างให้เยาวชนรุ่นหลังได้ยึดถือปฏิบัติตามโดยจัดให้มีการสรรหาผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาของชาติพิธีมอบรางวัลและประกาศเกียรติคุณผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่ได้รับรางวัลจาก khurusapha หรือจากหน่วยงานอื่นรวมทั้งจัดทำประวัติครูหนังสือที่ระลึกงานวันครู วันครูเป็นวันสำคัญที่ให้ศิษย์ได้ระลึกถึงพระคุณของครูที่เสียสละแรงกายแรงใจอบรมสั่งสอนศิษย์จนเติบใหญ่ได้มีความรู้ความสามารถเป็นคนดีของสังคมดังความหมายของคำว่าครูที่ว่าครูหมายถึงผู้อบรมสั่งสอนผู้ถ่ายทอดความรู้ผู้สร้างสรรค์ภูมิปัญญาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพื่อนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของสังคมและประเทศชาติ ในโอกาสวันครู สิบหก มกราคมที่จะมาถึงนี้ khurusapha ขอเชิญชวนทุกท่านที่มีครูร่วมระลึกถึงพระคุณครูเข้าร่วมกิจกรรมวันครูร่วมทำความดีเป็นจิตอาสาและร่วมแชร์ความรู้สึกดีๆต่อครูใน Facebook Fanpage khurusapha แอท khurusapha Official และติด แฮชแท็ก วันครู สิบหก มกราวันครูระลึกถึงพระคุณครูกลับไปคารวะครูพร้อมมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของครูตลอดไป